สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมา สอนการตั้งค่าตัว camerafi นะครับก็ทำไปหลายคลิปแล้วนะครับแต่พอดีมันมีอัปเดตขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ มีน้องถามเข้ามาก็เลยเดี๋ยวทำให้ดูอีกนะครับสำหรับ ตัวนี้เป็น Android 12 แล้วนะครับ เป็นเวอร์ชัน Android 12 มือถือที่ผมใช้เนี่ยเป็น Redmi Note 9 นะครับ เพราะว่าบางทีมันก็จะมี เวอร์ชัน Android มันก็จะมีไม่ต่างกันนิดนึงนะครับอันนี้เอาน่าจะอัปเดตเกือบสุดแล้วนะ นะครับ วิธีการนะครับตอนนี้ที่มันไลฟ์สดได้มันจะไลฟ์ได้แค่2แพลตฟอร์มนะครับก็คือ Facebook กับ YouTube แบบง่ายๆนะครับแต่ส่วนอันอื่นเนี่ย มันจะต้องไปใส่RTMP นะครับ Custom RTMP Custom RTSP ซึ่งผมว่ามันสำหรับคนที่ไม่ใช่มืออาชีพสำหรับคนที่ใช้คอมไม่ค่อยเก่งใช้มือถือไม่ค่อยเก่งเนี่ยวุ่นวายมากนะครับผมก็แนะนำ หลักๆก็คือไลฟ์ที่ Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็ Record นะครับ Record เป็นการบันทึกเก็บไว้ นะครับ สำหรับการตั้งค่ามันนะครับครับ อยู่ Facebook เนี่ยนะครับก็กดเข้าไปที่ Facebook แล้วก็ Start นะครับเราต้องเลือกก่อนครับว่าเราจะไลฟ์สดใน เวอร์ชัน Facebook เป็นมันสามารถเลือกได้นะครับทั้งส่วนตัวทั้งกลุ่มนะครับกดเข้ามาที่รูปนะครับที่มุมซ้ายบนนะปุ๊บ มันจะเลือกได้เลยว่าเราจะไลฟ์สดไปที่ ตัว Facebook ส่วนตัวเราไลฟ์สดไปที่เพจที่เราเป็นแอดมินนะครับต้องเป็นแอดมินอย่างเดียวนะครับกลุ่มนี้ได้ กลุ่มก็ไลฟ์เข้าไปได้นะครับในกลุ่มเราแต่มันเลือกได้แค่อันเดียวนะครับมันไม่สามารถเลือกได้แบบทั้ง Facebook ส่วนตัวทั้งกลุ่มอะไรอย่างนี้ได้นะครับก็ได้อันเดียวนะครับเราก็เลือกอะไรเหมือนเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดผ่านในเพจน้าจุ๋ยผมนะครับผมก็เลือกเข้าไปแค่นี้นะครับคือเราสามารถเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนก่อนที่จะไลฟ์นะถ้ากด start live ไปแล้วมันจะเปลี่ยนไม่ได้ เลือกมาเสร็จแล้วนะครับ การตั้งค่าสำคัญนะอันอื่นผมไม่ค่อยพูดมากไม่เน้นนะครับ ก็มีไมค์นะครับที่ต้องระวังนิดนึงปรับระดับเสียงไมค์แล้วก็ ดูนะครับถ้าคือเป็นอย่างนี้ on อยู่นะครับปิดอย่างนี้ก็คือ off อยู่นะ ให้สังเกตนิดนึงนะครับเกิดไปพลาดไปกดอ้าวลืมเปิดเสียงไมค์แต่ระหว่างไลฟ์ก็เปิดได้นะครับแต่พอดีเราไม่รู้ถ้าเรามี ไอ ตัวมือถือเราเครื่องเดียวเนี่ยจะลำบากถ้าเรามี2เครื่องเรายังเปิดอีกเครื่องหนึ่งดูได้นะครับก่อนที่เราไลฟ์ ต่อมานะครับสำคัญก็ตรงไอ้3ขีดนะครับ3ขีดด้านบนเนี่ยเป็นการตั้งค่านะครับ ไอ้ ตรง grid ก็คือให้มีเส้น grid นะครับจะมีเอาไหมแต่จริงว่าผมก็ไม่ค่อยเอานะรำคาญแล้วแฟลชจะใช้แฟลชก็คือใช้แสง ใช้ LED เรานะครับส่องหรือเปล่าปากกานี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะโปรก็คือเป็นการปรับโปรนะครับตึ๊บแล้วปรับได้นะครับจะซูมจะอะไรแต่มันเป็นซูม ดิจิตอลนะครับก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับกับ ISO ปรับอะไรเพราะว่า มันภาพมันก็จะแตกนะครับเวลาที่เราไลฟ์เนี่ย คุณภาพไฟล์ไลฟ์มันก็ไม่ได้ดีมากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็ได้แค่720บางอันก็ได้1080นะครับไม่ได้แบบโอ้โหเต็มความละเอียดของกล้องนะครับแต่ไอ้กล้องมือถือส่วนใหญ่แต่กล้องมือถือส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ1080ส่วนใหญ่ก็เต็มที่แล้วถ้าถ่ายวิดีโอถ้าไม่ใช่พวกกล้อง 4K นะครับ นะครับแล้วก็โหมด Pro นี่ก็ถ้าไม่เนื่องจากมันตั้งยากด้วยผมก็ไม่ค่อยได้ตั้งเท่าไหร่นะครับ ความเป็นส่วนตัวเสียงไมค์ก็เมื่อกี้เปิดปิดได้แล้วก็ไปเปิดตรงนั้นก็ได้นะครับส่วนการแทรกรูปภาพพวกนี้ยังถ้าเราไม่ใช้แบบเสียตังค์ก็ใช้ไม่ได้นะครับเราข้ามไปแล้วมาเน้นสำคัญก็คือตรงการตั้งค่าตรงนี้นะครับ นะครับที่บอกว่าช่องเนี่ยเราก็ยังเปลี่ยนได้นะครับแต่ตรงตั้งค่าเราก็เปลี่ยนตรงนี้ได้แต่หัวข้อสำคัญนะครับแนะนำให้ตั้งชื่อหัวข้อก่อนที่จะไลฟ์นะครับเพราะว่าถ้าเรามีมือถือเครื่องเดียวจะลำบากถ้าเรามี2เครื่องเนี่ยเรายังไประหว่างไลฟ์เรายังไปแก้ไขได้นะครับก็พิมพ์ไปเลยว่าเราจะไลฟ์อะไรนะครับชื่อหัวข้ออะไรก็ว่าไป ฟุตซอลลีกนะล่าสุดเมื่อวานไปไลฟ์ฟุตซอลลีกนะครับก็ใส่เข้าไปฟุตซอลลีก ครับ ใส่เข้าไปนะครับ ความเป็นส่วนตัวอย่าลืมอาจจะต้องดูนะครับถ้าไลฟ์คน ทั่วไปดูแล้วก็ต้องให้เป็นสาธารณะนะครับถ้าเราเป็นไลฟ์ส่วนตัวเนี่ยเราดูแล้วคนเดียวนะเพื่อนก็ มีแต่เพื่อนเรานะครับ ความบันเทิงแล้วมีประเภทนะครับประเภทไม่ซีเรียสนะครับแต่ผมก็จะใส่ให้มันตรงๆนะครับอย่างผมไปไลฟ์กีฬาก็ใส่กีฬาไอ้แท็กเนี่ยปิดไม่ได้นะครับถ้าปิดจะต้องเป็นเวอร์ชันที่เสียเงินนะ เดือนหนึ่งมา275ผมก็ไม่ได้แนะนำนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้มีเป็นอาชีพนะมันก็ไม่คุ้มนะครับอย่างผมไปไลฟ์ฟุตซอลเนี่ยผมก็ไม่ได้ไลฟ์ได้เงินอะไรนะครับไลฟ์ฟรี พอถ้าไลฟ์ได้เงินเนี่ยหรือเป็นสปอนเซอร์เข้ามาเนี่ยมันก็น่าจะใช้นะครับแต่ก็200กว่าบาทก็คือคุณก็ต้องมีรายได้มากกว่านะอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มนะครับความละเอียดนะครับมาเน้นตรงความละเอียดนะครับ stream คือแอปเนี่ยตอนนี้ YouTube มันรับแค่720นะครับ สำหรับแอปนี้นะครับถือว่าละเอียดแล้วเพราะว่าถ้าเราใช้แอป YouTube Lite เนี่ยได้แค่480ด้วย frame rate นะครับสูงสุดแค่30 fps นะครับอันนี้แล้วแต่เรานะจริงๆ24ก็พอ นะครับแต่ถ้าใครอยากจะมาเอาไฟล์ที่เป็นบันทึกวิดีโอที่คลิปมาดึง slow เนี่ยก็30ได้นะครับ แล้วก็กดตกลงไป มันก็จะคือจริงๆอ่ะ30ก็ slow ไม่ค่อยดีมันก็ยังโดนธรรมดาถ้าได้สัก60นะครับมันจะง่ายกว่านะครับ frame rate ไปแล้วนะครับก็มาคุณภาพนะครับมันจะบอก ตอนนี้มันจะมีเดี๋ยวนี้มันจะมี มันอัปเดตขึ้นมานะครับเมื่อก่อนมันจะมีแค่สูงกลางต่ำมันจะมีเดี๋ยวนี้มันจะมีต่ำกลางสูงสูงพิเศษแล้วกำหนดเองได้นะครับ มันก็จะมีค่า นี่ครับ bitrate นะมันก็จะมี bitrate มาให้ด้วยนะครับ bitrate ง่ายๆครับยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ ยิ่งสูงยิ่งดีแต่มันก็มีผลต่อเน็ตเราด้วยนะครับ ถ้าเน็ตเราไม่ดีนะมันเน็ตเรามันมีผลนะต้องพูดกลับกันพูดผิดเน็ตเรามีผลนะครับก็คือถ้าอินเทอร์เน็ตไม่ดีเนี่ยถ้าคุณไปตั้ง สูง bitrate สูงเนี่ยครับกระตุกไม่เป็นท่าเละเทะเลยนะครับ ผมเนี่ยผมก็ตั้งประมาณกลางนะครับ กลางเพราะเน็ต มือถือผมใช้แค่ซิมเทพทอนะครับ10 เมกมันก็อัดก็โอเคนะครับอันนี้ เพราะว่าถ้าอินเทอร์เน็ตแถวนั้นปกติก็ไม่มีปัญหานะครับยกเว้นถ้าเราไปในที่ที่ คนเนี่ยเหมือนไปดูคอนเสิร์ตไปอะไรนะครับไอ้ดูการแสดงดารามาเนี่ยทุกคนจะยกมือถือขึ้นมาแล้วก็ไลฟ์พร้อมกันอันนั้นก็ตัว ชิปเลยนะครับเรียบร้อยบางทีไลฟ์ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเน็ตเรา คือมันแย่งสัญญาณกันจนมันไปไม่ได้นะครับไม่มีเหมือนถนนนะครับ traffic jam อ่ะอันนั้นล่มนะครับอันนี้ทำอะไรไม่ได้เก็บของกลับบ้านนะครับ bitrate แปรผันอะไรก็เปิดไว้นะครับ เราต้องอันนี้สำคัญนะครับบันทึกไลฟ์วิดีโอคือถ้าคุณต้องการคือไลฟ์เนี่ยเวลาคุณไลฟ์เสร็จปุ๊บเนี่ย คุณต้องการบันทึกไอ้คลิปตัวนั้นเข้ามาในเครื่องคุณด้วยหรือไม่ถ้าคุณต้องการก็ให้เปิดตรงนี้นะครับถ้าไม่ต้องการก็ปิด แต่ลำดับผมจะเปิดนะครับเพราะว่าผมจะมีช่อง หลายคนมีหลายช่องทางนะครับก็คือบางคนมีทั้ง YouTube ทั้ง TikTok บางคนมี IG มีอะไรก็ว่ากันไปนะครับคุณอยากจะเอาคลิปนั่นนะ มาอัปโหลดขึ้น YouTube ก็ได้อัปโหลด TikTok ก็ได้นะครับจะอัปโหลดทั้งคลิปหรือจะตัดต่อก็แล้วแต่เรานะแล้วก็บันทึกวิดีโอมันจะง่ายดีมันก็จะมีวิดีโอปุ๊บเข้ามาใน เครื่องเรานะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่เก็บนะครับอันนี้ก็คือมันจะเก็บไว้ในไหนนะครับเก็บภายในก็คือเก็บไว้ในเครื่องเก็บไว้ใน SD เก็บไว้ใน USB มีน่าจะต้องเสียบนะผมยังไม่เคยต่อกันเพราะว่าส่วนใหญ่ผมต่อกล้องนอกงั้นผมก็เลยไม่ได้ใช้ ส่วนใหญ่ผมจะเก็บไว้ในภายในหรือใน SD นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับถ้าเรา SD เรามีเยอะก็ใส่ SD ก็ได้ครับตกลงไป นะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังบอกนะว่าถ้าคุณลบแอปปุ๊บไฟล์ภาพวิดีโอที่เก็บใน SD ก็จะโดนลบไปด้วยนะตกลงปั๊บแค่นี้นะครับ มันก็จะบอกอยู่ว่าเรามีเท่าไหร่นะครับ แต่เนื่องจากไฟล์เนี่ยมันอยู่ที่คุณภาพด้วยนะเห็นไหมครับถ้าเราเลือกแค่กลางเนี่ย โอ้บันทึกได้ตั้ง26ชั่วโมงนะครับนะลองเลือกนะครับถ้าผมเลือกแบบ 4,000 ไฟล์ แม้เหลือ15ชั่วโมงเห็นไหมครับ bitrate ยิ่งสูงก็ ไฟล์ก็จะคุณภาพดีแต่ มันก็ต้องใช้พื้นที่เก็บข้อมูลเยอะนะครับพื้นที่ก็จะลดลง อันนี้อีกสำคัญนะครับ key point อันนึงก็คือการหมุนจอนะครับ มันสามารถแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ แต่จริงๆผมแนะนำนะครับก็คือให้เลือกแนวตั้งหรือแนวนอนที่เราจะไลฟ์นะครับถ้าคุณจะไลฟ์ในแนวตั้งให้เลือกแนวตั้งนะครับถ้าคุณจะไลฟ์แนวนอนให้เลือกแนวนอนผมไม่แนะนำให้เลือก แบบอัตโนมัติอะไรนะครับ ล็อกแนวให้ล็อกแนวเลยครับตั้งหรือนอน ย้อนกลับก็คือมัน แนวนอนมันเหมือนกลับหัวนะครับอันนี้ไม่แต่เราไม่อันนี้เราเลือกนะครับเพราะว่าที่ไม่แนะนำให้อัตโนมัติเพราะคือเคยมีบางครั้งเนี่ยเราไลฟ์อยู่เกิดเรามือถือเรามัน ไปพลิกไปเนี่ยบางทีมันโยกไปโยกมาแล้วมันมีผลต่อแอปที่ไลฟ์นะครับ มันทีมันเพี้ยนไปหมดเลยนะผมจะล็อกถ้าผม ไลฟ์กีฬาผมก็จะล็อกแนวนอนนะครับแต่ถ้าผม ไลฟ์พวก Facebook แบบ เขาเรียกอะไรนะเรียกแบบเหมือนกับFacebook ธรรมดานะครับคือว่าเราแบบไปดูคอนเสิร์ตไปอะไรทั่วไปนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะล็อกแนวตั้งนะครับเพราะว่าไอ้มือถือเราส่วนใหญ่มันออกแบบมาให้ดูในแนวตั้งนะแต่ ถ้าเราดูในคอมเนี่ยจะดูในแนวนอนเหมาะนะเราดูในแนวนอนมากกว่าตรงนั้นเนื่องจากผม เน้นทำ YouTube ด้วยนะครับ ผมก็จะชอบทำเป็นแนวนอนมากกว่า แล้วอย่างกีฬาเนี่ยมันจะเห็นภาพมุมกว้างมากกว่านะครับถ้าล็อกแนวตั้งเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะชอบแนวนอนมากกว่า แต่แล้วแต่นะครับแล้วแต่คนถนัดนะ อันนี้ มันก็จะล็อกแนวนอนนี้ผมก็จะตกลงไป จะซื้อกล้องโฟกัสอัตโนมัติไหมอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมชอบใช้ปรับเองนะครับ เพราะว่าตัวกล้อง ถ่ายรูปเราเนี่ยไอ้กล้องถ่ายรูปของมือถือเราเนี่ย มันเวลามันอัตโนมัติมันชอบวูบวาบวูบวาบนะครับผมก็จะปรับแล้วก็แตะเอานะครับ ตรงนี้เสียงนะครับ เสียงสามารถเลือกได้ทั้งไมค์เสียงภายในแล้วก็ไมโครโฟน เสียงภายในนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าไลฟ์สดทั่วไปเลือกไมค์นะครับ นอกจากคุณจะไลฟ์แบบพวก เกมบางคนอาจจะไลฟ์แบบพวกเล่นเกมไปไลฟ์ไปนะครับ บางก็แนะนำทั้งสองอย่างนะครับถ้าไม่พูดเลยก็เอาเสียงภายในอย่างเดียวถ้าพูดด้วยอะไรด้วยก็เอาเสียงภายในและ ไมโครโฟนและเสียงภายในนะครับแต่อย่างเดี๋ยวผมใช้ไลฟ์ทั่วไปผมก็เอาแต่ไมค์อย่างเดียวนะครับว่า ส่วนอันอื่นมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ไม่ต้องไปอะไรมากเพราะว่าเราใช้โหมดฟรีนะครับบางทีมันใส่อะไรมากไม่ได้นะครับ เพราะถ้าเราอยากจะได้เพิ่มเนี่ยเราก็ต้องไปเสียเป็นโหมดส่วนตัวเสียตังค์นะครับ ซึ่ง ถ้าไม่ได้มีรายได้บางทีมันก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ผมก็เน้นของฟรีนะครับ ที่ไม่ไป โหลดแบบจะเว็บเถื่อนไปโหลดอะไรครับเพราะว่ามันก็เสี่ยงด้วยแต่เนี้ยไวรัสก็เยอะนะครับ บางทีไม่คุ้มเราก็เอาของฟรี ที่เขาให้มาฟรีๆนะครับเขาให้มาฟรีๆที่แบบไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดลิขสิทธิ์อะไรนะครับ เอามาใช้แค่นั้นนะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับการตั้งค่า สำหรับคลิปนี้ก็คงจบถึงเท่านี้นะครับที่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ